ตลกมาแล้วมากันเป็นแถวงานนี้งานใหญ่ พวกเรามาช่วยร่วมงานพวกเรามาช่วยร่วมงานสนุกสนานระเบิกบานหัวใจ โน้ตเชิญยิ้มนำทีมเฮฮา นกก็มาร่วมรำเคียงไกล เป็ดเชิญยิ้มรวมทีมด้วยกันต่างคนต่างมันก็รำกันต่อไป เต่าฟันหลอลำปอเข้าที ดูชูสีเชิญยิ้มรำใหญ่ สีหนุ่มเชิญยิ้มรวมทีมตลกจตุรงค์มกจกนั้นถึงอกถึงใจ มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็นแถวงานนี้งานใหญ่งานแล้วตลกมาแล้วมากันเป็นแถวงาน
กลับจากบางกอกเพลอตัว มีภรรยา ชื่อคุณนายจำปา เขาเป็นใหญ่
วันนี้ทำกับข้าว
กำลังทำอยู่จ้า
อะไร
นี่ไง
ว้ายใช่โป๊ผัดไข่
ไม่ชอบอีก
อีกแล้วสิ
ยาวไง
ทำไมไม่แกง
แกงอะไร
อ่อมมะละ
โอ้ยแล้วก็ไม่บอก
ทอดปลาทูด้วยนะจ๊ะ
ได้มี
คุณพี่ อีกแล้วถั่วเขียวต้มอ่ะ
อ๋อไม่ชอบ
ทั้งปีทั้งปี
งั้นทำกล้วยบวชชี ให้กินนะจ๊ะ
พี่ผมเนี่ย
อะไรล่ะจ๊ะ
ชอบทำอะไรไม่ตามใจน้องปลาเลยอ่ะ
พี่ก็ทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเห็นไหมกำลังทอดอยู่เนี่ย
โห
เนี่ยรู้เปล่าทอดอะไร
อะไรพี่
นี่ไงทอดทิ้ง อร่อยแน่เลย
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงมาประชดน้องปาเหรอ
มันเค็มไปก็เลยทิ้ง เมื่อกี้ใส่
พี่พร้อมอ่ะ
อะไรจ๊ะ
พี่น้องปานะกินง่ายอยู่ง่ายนะพี่นะ
โล
พี่พร้อมไม่ต้องเหนื่อยทำอะไรมากมายหรอกข้าวเปล่าๆนะจ๊ะคลุกน้ำปลาให้น้องปา น้องปาก็กินได้ แล้วก็เพียงแต่ขอกุ้งแม่น้ำเผา10 ตัว
อุ้ยทำไมได้กินง่ายขนาดนี้เมียพี่
กินง่ายออกอ่ะ
<laughs> อุ้ยเนี่ยเตรียมกับข้าวกับปลาไว้เยอะแยะเลยแล้วก็แบ่งงานกันทำแล้วนี่
ก็ใช่ก็ก่อนที่จะแต่งงานกันน่ะพี่พร้อมกับน้องปาก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะว่าเราจะแบ่งงานกัน
ก็แบ่งแล้วไง
ก็ใช่ก็พี่ก็ทำกับข้าวนะหุงข้าวทำของหวานไปน้องปาก็ชิม
เธอก็เหนื่อยน่าดูนี่
เนาะ โอ้ น้องเหนื่อยออกแล้วก็พอถึงเวลาพี่ก็ไปตักน้ำใส่ตุ่ม 20 ตุ่ม
ใช่
น้องปาก็อาบ นะ
เหนื่อย
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็แค่ซักผ้ารีดผ้าน้องปาก็ต้องเหนื่อยใส่อีก
โอ้โห ทนหน่อยนะจ๊ะเมียพี่แหม
น่ะ
ถ้าจะเป็นเมียพี่มันต้องอดทนขนาดนี้
ใช่แล้วพี่เห็นไหมทุกวันน่ะเวลาพี่พร้อมออกไปทำงานหาเงิน น้องปาก็ต้องเหนื่อยใช้เงินพี่ ใครที่เห็นใจ
นี่ฉันก็เห็นใจเธออยู่นะเนี่ยเธอเหนื่อยขนาดนี้น่าสงสารน่าสงสารจริงๆ
ไม่เอาแล้วล่ะอุ้ยอากาศร้อนไปผมตัวเหม็นผมเหม็นเดี๋ยวน้องปาจะไปสระผมเซ็ตผมแล้วล่ะนะ
อ๋อจ้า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  เดี๋ยวพี่
อ่ะ
อะไรกันลืมอะไรกัน
ก็น้องปาจะไปสระผมเซ็ตผมมาเราแบ่งงานกันแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วพี่ทำอะไรเนี่ยลืมไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ ก็น้องปาสระผมเซ็ตผมพี่ก็ต้องไปสระผมให้น้องที่จ๊ะ
โอ้ต้องตามไปสระด้วย
แล้วก็ม้วนโลด้วย
จ้าจ้าเดี๋ยวพี่ตามไปฉะ
สระสระสระ
จ้าจ้าจ้าไปก่อนไปก่อน เหนื่อยจะพูดไม่ชัดแล้ว
เร็วๆนะ จ้าเร็วๆนะ
จ้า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 
แหมเราแบ่งงานกันแล้วดูฉันเนี่ยเขาเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยอย่าบ่นหน่อยเลย
โอ้ยเวรกรรมเวรกรรม เฮ้ย รีบทำงานบ้านนะ และงานครัว เดี๋ยวต้องรีบไปสระหัว ให้น้องนัว มากวาดเรือน แล้วจะย้อนไปทอดปลาทู แล้วจะย้อนกลับมาทัว หัวกระไดโอ้ยเหนื่อยเว้ย อุ้ย เวน
นี่ เจ้าพี่อะไรจะกินอะไรอีกแล้วเผลอแป๊บเดียว อ้าวทำไมเล่า
ของปลอม
อ้าวจับตอนแรกก็น่าจะรู้นี่เจ้าพี่
อะไรน้อง
ถ้าเกิดว่า ฉันแต่งงานกับเครือฟ้าแล้วเนี่ยเขาทำยังไงฉันไม่เข้าใจไม่เคยรู้เรื่อง
แหมความเป็นจริงน้องเราก็ปล่อยให้อยู่ในประเพณีจะเคร่งครัด น้องเคยเห็นเป็ดในน้ำไหม
ทำไมอ่ะเอ๊ะเป็ด
ที่อีกตัวมันจมน้ำอีกตัวมันจิกหัวทำอย่างนั้นแหละ
อ๋ออยู่กับเครือฟ้าต้องอย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นเพราะเขาเป็นคนมีลูกมีผัวแล้ว
อ๋อ
เขาจะตายด้านในทางที่เรามีความปรารถนา
แน่ โอ้โหแล้วยังไงเขามีการแต่งงานส่งตัวเข้าหอด้วยหรือเปล่า
เข้าห้องสิ
เข้าหอ ห้องแล้วทำไงอ่ะ
ก็ไปถึงก็ เราก็กางมุ้ง
โอ้กางมุ้ง
แล้วปัดที่นอน
แต่มุ้งไม่มีใช้แอร์อย่างเงี้ยต้องกางไหม
อ๋อไม่ต้องกางหรอกเพราะปัดที่นอนเสร็จแล้วแล้วก็นอนแล้วก็ผิวปาก
อะไร
พอเขาไม่มานอนกับเราเราก็ปัดที่นอนแล้วก็ผิวปาก
แล้วเขาไม่แล้วเขาไม่มา
แล้วเป่าผิวปาก ผิวจนลมหมดไส้แล้วก็ เขาบอกอย่างนี้ผู้หญิงจะพูดอย่างนี้
ว่า
ง่ายไป
โอ้ยเดี๋ยว นี่เจ้าพี่เดี๋ยว
นะ
สอนอย่างนี้มีแล้วเครือฟ้าเขาจะด่าอย่างนี้เหรอ
คือฟ้าเขาแต่งงานแล้วเขาไม่เป็นไรเขารู้เขาจะสอนเราเองเพราะเรายังไม่ไล่เลียงสา
เจ้าพี่นี่ไป แล้วเจ้าพี่ไปเอาวิธีนี้มาจากไหนเนี่ยแหมปัดปัดแล้วก็ผิวปาก
ก็พี่ทำมาแล้วไง
อ๋อเลยโดนแบบเนี้ยเหรอ
ไม่โดนด่าหรอก
โดนอะไร
โดนถีบตกเตียง
แม่มิได้เจ้าพี่ถึงไม่ยอมมีคู่อะนะ
ไม่ยอมมีคู่ทุกวันนี่
โอ้ จีบก็ไม่เป็น
ไม่เป็นทั้งนั้น
ให้ความรักขอความรักก็ไม่เป็น
ไม่เป็นทุกวันนี่นั่งขัดสมาธิแล้วหลับตา
มาตีเพ่ง
นึกถึงว่าผู้หญิงคนไหนแก้ผ้าที่ไหนจะแอบดู
อ้าวมีแล้วแทนที่จะแหมปรงเอาไว้
ปรงต้องป
ปรงยังไงอ่ะ
รงว่าเราอย่าโลภหลงอย่าโลภมาก
โอ้
เร็ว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 
กังวลใจนะเนี่ยเอามาพอดีเลยเนี่ย
เอา
น้ำก๊อก
วัดไปไหนมาเจ้าน้อง
อ้าวไปซื้อเสบียงมาจากเจ้า
อ๋อไหนอ่ะ
นี่ไงโอ้โหขนมาหมดร้านเลย
เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปอีก
ใช่
เป็นเสบียงไปกินที่นู่น
ที่บ้านเครือฟ้า หน้าบ้านเครือฟ้า
เราต้องทำตัวว่าเช้าเห็นเย็นเห็นนั่นแหละจะไม่พลาดแห่งความรัก
มันแบบไหนอ่ะ
แบบเขาตื่นมาเขาเห็นเราแล้ว
วางไว้
โอ้
เขารู้ว่าเราน่ะมีความมั่น
สนใจเขาจริงๆน้ำหยดลงหิน
ใช่แล้ว หินจะไปไหนล่ะ
อ้าว
หินก็กร่อนไง
นั่งลงหินจะไปไหน
ไม่น่าจะเป็นพี่เลย
แม่
ได้เห็นมันหนาวหนีน้ำ
เราจะบ้าหินอะไรหนาวหนีน้ำ
นี่
อะไร
เจ้า
ยังไง
แผนเราเริ่มจะสำเร็จแล้วนะ
เอ้ย
แผนอะไรน้อง
อ้าวก็ตอนเนี้ย
ทำไม
คือฟ้า
ยังไง
มีจิตใจมาหาถึง 99% แล้ว
เอ้ยเจ้าพี่
ดีมากดีมาก
แต่เราอย่าช้าอย่านิ่งดูดายต้องให้มันหนักกว่านี้
ใช่
และจำได้ไหมที่ผมส่งของลับไปไว้ที่นั่นอ่ะ
บ้า ความลับ
สายลับ
ก็สายลับ
แม่ ดูดบุหรี่ทำไมฟันออกปากจัง
ขวัญเหยิน
อ๋อฟันเหยินอ๋อ
นี่ สายยันไงสายยันที่ส่งไปอะเด็กเราอะ
ฮะ
ฉลาดที่สุด
แม่
ไอเรียนลามปีกระต่ายนั่นเลย
นั่นแหละ
เป็นยังไงบ้างมันสืบตาม
แม่ทุกสิ่งทุกอย่างสายันจะเอาข่าวมาบอกว่าตอนเนี้ยคือฟ้ามันเป็นอันกินอันนอน
ไม่เป็นอันกินแน่นอน
เจ้า
มีกินหรือไม่มีกินไม่รู้นะ
มีแต่ก็พูดเรื่องพระคิดถึงฉันใช่ไหม
ใช่ครับ
แน่นอนแล้วแน่นอนเพราะสายลับแน่อยู่แล้ว
แผนของเราเรียบร้อย
ดำเนินงานเรียบร้อยนี่ซื้อของมาอีกแล้วเพราะว่านี่มันเพิ่ง7 โมงเช้า
ไหนนาฬิกามีเหรอ
ไหนแล้ว
ใช้ดูผลชี้
ดูพระอาทิตย์ชี้ตรงพระอาทิตย์ก็
มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็นแถวงานนี้
แม่
สวัสดีเจ้าแม่
แม่ลูก
แม่เตรียมพร้อมแม่เพื่อลูก แม่ก็ยกไอ้นี่ลงก็ได้แม่
เชิญหน้าเจ้าแม่ต้องขอโทษนั่งเสมอเจ้าแม่
ไม่เป็นไร แม่มีข่าวดีจะบอก
เฮ้ย ข่าวดีอะไรเจ้าแม่
จะให้คนรักคนหลงให้จับจิตจับใจแล้วก็คุมนุ่นเขาบอกมา
เฮ้ยคุมไหน
คุมดีคุมบ้าไง
เอ้าไปเชื่อเขาได้แล้วแม่
เดี๋ยวก็บ้า
คุมนุ่นบนเขาบนเขา
ว่าไง
เขาบอกว่ามีหมอเสน่ห์อะไรเนี่ยทำให้คนรักคนหลงได้
โอ้อาจจะมีจริง
คนเดียวกันหรือเปล่าอยู่ที่เขาใช่ไหม
อยู่ที่เขา
ใช่แล้ว
เขาไหนอ่ะ
ก็เขาหลวงที่น้อง
หลวงไหนแล้วเจ้าพี่
ก็หลวงพรหมที่น้อง
พรหมไหนเลยเจ้าพี่
ก็พรหมสอนที่น้อง
สอนไหนเลยเจ้าพี่
ก็สอนยิงไงล่ะ
อ๋อยิงไหนเลย
ก็ยิงพ่อมึงอะดิ
เห็นไหม พอจะรู้เรื่องเข้า
แม่
แต่ผมจำได้
ยังไงไหนบอกสิ
หมอเสน่ห์ที่อยู่บนเขาเขาเก่งมาก
ทำไง
เขานะเขามีอยู่สองเขาไม่ถูกกันแต่หมอเสน่ห์คนนี้สามารถทำเสน่ห์ให้เขานู้นน่ะมารักกับเขาเนี่ยโอ้โหได้กันทั้งเขาเลย
ไม่ห่างกันเลยใช่ไหม
คนไม่ใช่เขาได้กัน
แหละคนเขานู้นเขาเนี่ย
อ๋อทำให้เขาคู่กันตลอด
สมัยแม่กับพ่อได้กันก็นี่แหละ หมอคนนี้แหละ
หมอที่เขาเนี่ยเหรอมีหน้าละออกมามีเขาทั้งนั้นเลย
เขาไหนเลยเจ้าพี่
เขาควายเลยดิ
อย่าว่าแต่คนเลยขนาดเขาไม่ถูกกันเขายังทำเสน่ห์ให้รักกันออกลูกมาเป็นเขา เขาเรียงกันเลยเขาเก่งมาก
ใครอ่ะ
หมอเสน่ห์คนเนี้ย
เขา
พี่
เอ๊ะถ้าจะจริงอย่างน้องพูด
แต่ว่าการไปหาเนี่ยมันแสนจะลำบากมีแผนที่ไหม
โธ่นี่ ข้อมูลเพียบเลยนี่
คนที่จะไปเนี่ยปีนเขาไม่มีใครแล้ว
เจ้าพี่
เจ้าพี่เขาปีนเขาเก่ง
ใคร
นี่
ไปบอกให้น้องรู้ว่าเรานักปีนเขา เราอุตส่าห์ปิดมานานแล้ว
นี่ไงแผนที่
นี่เลยนี่
ขึ้นนี่
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ผ่านวัดไร่ขิงไปนี่พุทธมณฑลสาย5ไปตราดนี่
นี่ไม่มีเขาเลย
ไม่มีเขาเลย
นี่มันต้องขึ้นเขานี้นี่เข้าหงสาวดี
นี่
ผ่านมอตมะ แล้วก็ไปด้านซ้ายแวะย่างกุ้ง
ออกย่างกุ้ง
แหมตั้งหลายเมืองแล้วพี่จะมีเครื่องแต่งตัวพอแล้ว มีสโลงด้วยมี
ไปเครื่องเดียวนี่แหละเครื่องแต่งตัวเครื่องเดียวนี่แหละนี่อ๋อขึ้นเขานี่ไปออกพม่านี่ออกล่างกุ้ง ออกหงสาวดี พยายามตีเมืองให้ได้นะตีแล้วก็มาขึ้นเขา
ตีให้ตายเลย
แล้วก็มาเข้านี่สารวิน ไปแบบตรงนั้น
ดีแล้ว
ถ้าไม่มีรถใช้ช้างลากเอา
ช้างลาก ลากมึงเลยดิ อยู่ๆให้ช้างลาก
ลากซุง แหมคิดมาก
ว่าทักเอาไว้ก่อนนะเนี่ย
ลากซุงที่สารวิน
เดินทางอะไร
นี่
ลองร้องให้ฟังดิ
จะเดินทางเอ่ยที่ครั้งนี้
เดี๋ยวจะไปไหนจะไปไหน
ไปพม่า
เดี๋ยวไปทำอะไรไปขึ้นอะไร
ไปขึ้นเขา
เขาไหน
เขาหลวง
หลวงไหน
หลวงพรหม
พรหมไหนพรหมสอน สอนไหน
สอนยิง
ยิงไหน
ยิงกู
ร้องก่อนต้องร้องก่อนไม่ได้อยากให้ร้อง
ฝากความหวังไว้ที่เจ้าพี่
รักเขาเอ่ยคนเดียว แสนเปลี่ยวใจและในพื้นแผ่นดินยังไม่สิ้นไหน
ไม่ได้แล้ว
ไป
ไปลูกไปลูกไปลูกมาเจ้าของ อย่ามา
จำปา จำปาเอาไปไหนซะแล้วเอาเว้ยจำปาจ๋า มา โอ้ยตกใจแม่เธอน่ะลดความอ้วนมากไปหน่อยมองแทบไม่เห็น
แหม ชมหรือไม่ช็อต
แหมไม่ลดละที่เวลาลดความอ้วนลดได้ละไม่ยอมลด
สำนวนนักนะทำไมกลับมาสายอย่างนี้หิวจนท้องแห้งแวอ่ะ
อ๋อ ก็รีบมาเต็มที่แล้วราชการนะจ๊ะเธอจ๋า
ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยพี่พอง้
โอ แม่คุณหิวอะสิ เดี๋ยวพี่จะทำให้กิน
ทำอะไร
มื้อกลางวันนี้พี่จะทำอาหารเที่ยงให้กิน
ทำอาหารอะไรอ่ะ
อาหารเที่ยงไง
ฮะ
อร่อยอร่อยอร่อย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นจ้ะมีเรื่องจะมาบอกมีเรื่องจะมาบอก
อะไรอีกล่ะเงินเดือนขึ้นเหรอ
อ่านดู
อ่ะขี้เกียจอ่าน
อ้าว นี่ไม่อ่าน
ไม่อ่านนะขี้เกียจโอ้ยวันๆทำอะไรตอนอะไรก็เหนื่อยแล้วฉันน่ะ
อยาก อ๋ออยากจะรู้เรื่องไหมล่ะ
อยากสิทำไมจะไม่อยากล่ะ
นี่จริงๆแล้ว ทางราชการน่ะ มีคำสั่งให้พี่ไปตรวจราชการที่เชียงใหม่อาทิตย์หนึ่ง พี่ไปแล้วพี่จะรีบกลับมานะจ๊ะนะจ๊ะ7 วันเองแป๊บเดียว
ไปเชียงใหม่อาทิตย์หนึ่ง ดีใจ ยังไม่เคย ดีใจดีใจจัง ไปเวียงพิง ดอยสุเทพแม่ ปิง เมืองเชียงใหม่ ห้วยแก้ว กำแพงดิน <laughs> โอ้ยใจดีจัง แล้วก็อะไรอะไร
น่าไป
จ้า
กำแพงดิน
อยากไปเที่ยวจังเลยอ่ะ
ฉันยินดี
ตายแล้วดีใจจังเลยพี่พร้อมจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมแต่นี่พี่ฉันเอาเสื้อผ้าไปกี่กระเป๋าดีสัก10 กระเป๋าดีไหม อาทิตย์หนึ่งนี่ตาย10 กระเป๋าไม่พอต้องสักประมาณ15 17แล้วกันนะ17 กระเป๋านะจ๊ะพี่พร้อมจ้ะเดี๋ยวพี่พร้อมรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องปอไปจัดกระเป๋าก่อนน้องเหมยเอ้ยน้องเหมยมาช่วยฉันจัดกระเป๋าหน่อยเร็ว
จ้าจ้าจ้า ตายแล้ว เฮ้ย โอ้ย
ผู้กองพร้อมตกกระใจ เมียไป ด้วย แม่เครือฟ้า คนสวย ของพี่ หมดปัญญาพบกัน ในชาตินี้แล้วพี่จะหาทางอำพรางไป เลย